หลังจากที่เราแต่งองค์ทรงเครื่องมีหน้ามีตาเสร็จแล้วเราก็เริ่มเกมเข้าไปเลย กดไปนะจ๊ะ ที่ปุ่ม start คือ พับ จี เนี่ยเป็นเกมที่ต้องเปิดเสียง ไม่มีเสียงเล่นไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีเสียงคนเดินมาบ้าง รอยเท้าบ้าง เสียงเขาสู้กันจากทางด้านซ้ายด้านขวา เราต้องฟัง แต่มันก็จะมีแบบเป็นเอฟเฟกต์นะ เออ มันเป็นแบบเหมือนเอฟเฟกต์แบบเป็นไอคอนอะสีส้มๆ ว่าอ่ะมีคนเดินมานะตอกแตกตอก แตก
You can move freely on the
แต่ว่า ถ้าสมมติว่าเป็นเป็น แบบ
island while you wait to board the plane.
คน เขา สู้กันอยู่เงี้ย มันก็จะเป็นเสียงเหมือนแบบเป็นเป็นเป็นเอฟเฟกต์แบบสู้กัน เออ เป็นแบบเหมือนประกายพลุอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีห้องล็อบบี้รออยู่ เพื่อรอคนเข้ามา อ่ะ จบจากล็อบบี้ขึ้นเครื่องบินค่ะ เกมนี้ก็คือมันจะเป็น map เห็นไหมเธอเห็นเกาะนี้ไหมเราจะอยู่บนเกาะนี้แหละนะ เราก็ต้องดูก่อนว่าเราจะกระโดดไปตรงไหน เห็นไหมเห็นเส้นๆไหมเครื่องบินจะผ่านตรงจุดนี้แหละนะ มันก็จะบินตามเส้นนี้ แล้วก็ล็อกเป้าเอาไว้เลย คือปกติเนี่ยทีมอ่ะ มันจะต้องเล่นเป็นทีม เธอเข้าใจไหมอ่าทีมมันก็จะมีสามสี่คนหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็เลือกที่จะอยู่คนเดียว เพราะทำไมรู้ไหมฉันขี้เกียจตามคน บางทีก็ก็ช่วยกันเล่นกันสี่ห้าคนฉันจะอยู่คนเดียว ฉันเชิดไง ฉันต้องการที่หนึ่งเท่านั้น ฉันก็เลือกจุดโดดของฉันละ ฉันทิ้งทิ้งตัวลงไปก่อนเพราะอะไร ถ้ากระตุกล่มตอนเนี้ย ลงไปถึงมันจะช้า แต่จุดที่ดีที่สุดนะ คือเราต้องไปอยู่ตรงบ้านตรงอะไร เพราะเราต้องไปเก็บอาวุธค่ะคุณนา ถ้าเรากระโดดลงไปในป่าเรามือเปล่าค่ะ โดนเขาสอยมานะ โดนเขาชัตดาวน์ง่ายๆนะคะ อ่ะดิฉันก็กางร่มเล็งละ ดิฉันจะต้องเล็งว่าจะต้องตกบนตึก แล้วมันก็เป็นตามนั้นค่ะแมนเวอร์ แต่อย่าไปกระโดดลงไปเลยนะ ตุยได้นะ เออ มันมีเลือดมีพลังชีวิตอยู่ อ่ะ ฉันก็เปิด เปิดประตูเข้าไปละ นี่ฉันไม่ได้เล่นนานไง เห็นไหมเดินเออเออเบลอเบลอหน่อย แล้วเสื้อเด่นเวอร์คุณนะ เห็นไหมล่ะ เป้าแบบเด่นเวอร์ เกมนี้จริงๆฉันชนะนะฉัน kill ไปเยอะมาก ประมาณสิบกว่าคนฉันได้ที่หนึ่งเลยเดี๋ยวฉันลงเรื่อยๆว่าฉันจัดการยังไง กลยุทธ์ของฉันก็โกงๆนิดนึง แอบซุ่มไง แล้วก็ยิงนาง นี่ฉันได้ลูกซองมา ลูกซองยิงยากคุณนะ กว่าจะโหลด ลูกกระสุนกว่าจะอะไร อันนี้เก็บของก่อน ของก็จะมีแบบเหมือนพวกสมมติว่าโดนไข้โป้งมาใช่ไหม เราก็กินยากินอะไรอย่างเงี้ย รักษาแผลได้อยู่ เสื้อกงเสื้อเกราะมีหมด หมวกกันนกกันน็อกนะ อ่ะ เดี๋ยวมันจะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวต้องไปคลิปต่อไป เนี่ย เปิดประตูเก็บของก่อนค่ะคุณนา เก็บของก่อนนะคะ ไม่มีอะไรไปสู้กับเขานะคะ อ่า เราก็ดูก่อน ไอ้เส้นวงๆเดี๋ยวมันจะขยับ